สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมืองเฮืองหวัวแขวงกอกจีประเทศเวียดนามเนาะตอนนี้รับคนเดินทางได้เดินทางมาที่ประเทศซอซอเวียดนามเนาะทุกคนเนาะมาเที่ยวมาเนี่ยธรรมศาตร์นี่สวยงามหลายทุกคนเนาะคขตนี้ธรรมชาสตร์สวยงามหลายเน,ะยนรรา,า,านะและตอนนี้รับกันได้เวอ่อาจุดชมวิวจุดหนึ่งอยู่ข้างหลังนี่จุดชมวิวจุดหนึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของเมืองเฮืองหัวแขวงกอกจีประเทศเวียดนามเนาะทุกคนเนาะแต่จุดนี้ข้างหลังมันเป็นวิวงามๆเนาะจอย เดี๋ยวบรรับเีื้าทุกคนเข้าไปเบิ้งเนาะทุกคนเนาะตอนนี้รัตกรอยู่ที่เอ่อแคมทางเลยเนาะห้างเลขเก้าเนะาะถนนหมายเลขกเก้าอันนี้ถนนนี้ชิมุ่งนาเสาเมืองดงห้าเนาะทุกคนเนาะแขวงกอกิประเทศเวียดนามเนาะทุกคน,นตรงไปเรื่อยๆก็สิออกสู่เอ่อทะเลเนาะจากนี้ไปหาทะเลก็สิบ,บ่สกลโบัดนั้นยังอีกประมาณ60กิโลเมตรก็สิฮอดแลนะ้วเนาะ60 70กิโลเมตรก็สิฮอดแลนะ้วทุกคน และมื่อวันนี้ตัดก็ได้มีโอกาสมากครับนักล่าหรือว่านายพ่านคนหนึ่งเนาะนายพ่านชื่อดังคนหนึ่งอยู่เขตายแดนนทบุรีเนาะขอโทษขออภัยทุกคนเนาะเพราะว่ารถพันแล่นหลายเลยรถนี้รถที่แล่นไกลไปกามาในกัซิมาแต่ลาวอะไรทุกคนเองมาแต่ลาวมาแต่ไทยมาแต่กัมพูจีเนาะมาแต่มัลเรเนาะกัซิมาพ่านเส้นทางนี่แหละทุกคนรถบรรทุกนะเสื่อภัยทุกคนเนาะมากับนายพ่านคนหนึ่งเนาะนี่ชื่อได้บ่ อ่ะสวัสดีพี่น้องวันนี้ก็เป็นเรื่องงานยามดีมาปาุ๊บกับอ่าปุ๊บเนาะอันนี้มบปุ๊บคนหากินพี่น้องเลยมาปุ๊บคนหากินเพิ่นเป็นนายพานเนาะประจําขีดสายเด่เล่าวิน้ำเนาะหรือว่านเด่นสวรรค์เนาะทุกคนวันนี้ก็ได้เพิ่นพามาเนาะพามาหรือว่าเป็นพื้นน้ำทางเนาะเพราะว่ารัดเองกันบยังบดถนัดเส้นทางแถวนี้ปันใดเนาะต้องอาศัยเพิ่นเพิ่น เป็นคนเค็มเสด,ด็เพิ่นจิมูุจักดีเขตนี้เนาะผู้ใด้ยังมาเที่ยวเวียดน,นามก็หาเพิ่นได้เนาะบ๊บปึ๊บคนหาก,กินก็ที่ไปส้มบรรยากาศเดี๋ยลฟากเนาะซองของบ๊บปึ๊บคนหาก,กินเนะาะภาษาลาวภาษาไทยซองของเจ้าภาษาไทยก็ได้ภาษาลาวก็ได้พีน<า>่น้องเลยเพิ่นเฮ็ดซองยุทธภูมเนาะทุกคนเนาะปึ๊บคนหากินเนาะแมนไปที่ตามหรือว่าซับพอร์ตซองคอนเดอร์ทุกคนเนาะเป็นซองน้อยๆกำลังเกิดใหม่เนาะแล้วซองของรัดคนเดินทางกับซองซองน้อยๆกันเนาะทุกคนเนาะซับพอร์ตไปพร้อมๆกันนี่แหละทุกคนได้ใดกัน ทุกคนตอนนี้เฮาก็อยู่กับพ่อนวดเนาะเราเป็นคนเวียดนามเนาะทุกคนเนาะตอนนี้กับมาอ่าเวฮานพน้องฮานกับซไม่เขาซีเนาะทุกคนเนาะเป็นการให้การต้อนรับเนาะสบายดีว่าเป็นซาลาวเป็นว่าสบายดีเนาะเพราะภาษาเราได้เยอะไงเครื่องย่างยะจังย่างยะจังย่างคือกาแฟละไมยย่างกิ้งกาวละยะจาง มีอาหารประเภทใดแน่อยู่นี่มีอาหารมีขา้าวนี่กุ้งมีอย่างเนะาะก,บบกาแฟบ่กลักลกกักไม่มีกาแฟเนาะซีรีส์ห่างเลยนะจังกินเ <_ d ain> แบบียร์ได้บ่กเบียร์ก็มี่เปนบ่เบียร์ก็มี่ป้อนวดเนาะนวดนี่ถือว่าเป็นอวตารเลยทุกคนเลยเ <_ d ain> มื่อวานี้ก็ได้มีโอกาสนอ้อมาเวฮานพิ่นเนาะกาพิ่นติดต่อมาติดต่อมาเออขมาลินมาเวเด้อมาเวฮานพิ่นเนาะกันเลยมาเวเนาะนี่ทุกคนกายไปกายมาเนาะอยู่แค้เส้นทางเลขกเก้าเนาะนี่เลขกเก้า งานเป็นไม่ค่อยฟรีข <separ atie. S 2> like ้างในเนาะจะเป็นวิวงามไปเฮาไปเบิ้งข้างในเลยพอนอนพอนอนไม่นี้มากินกาแฟหานพอนอนกัวิวธรรมชาตินี่งามหลายเนาะเคลนี้สุเป็นนั่นเคลที่ว่าอากาศเย็นสดชื่นเลยทุกคนเลยข้างหลังนี่ก็ซีมีแต่ผู้ผาปลาดงเนาะทุกคนเนาะแต่ดี้บัจจิเป็ดเคล วาง,งาเขตผู้สูงเนาะลวาเขตอ่าสายผู้หลวงนะฮะแถวนี้ฮะมันจะเป็นเขตสายผู้หลวงอยู่สุกคนเลยมอกนหลายขนาดเลยได้วันนี้มาจิบกาแฟมากินอาหารนั้นทาน,นพนวดคนเนาะเอะมากับทีมงานเนาะนี่อันนี้คือวิวธรรมชาสติเนาะงามหลายทุกคนเนะาะทั้งรุ่มกับที่มีสายแม่น้ำน้อยเน,ยนาะสายหนึ่งเนาะนี่อันนี้คือลูกค้าคนเนาะวันนี้มาอุอนน่นนวลฮอดเมืองเวียดนามเลยวันนี้นะแกนั่งที่เป็น สถานีไฟฟ้านาะประมาณนั้นเนาะหลักไฟฟ้าในี่ย,ยหลายๆเลยทุกคนเลยแล้วเบื้องพระองสิบ่โเห็นมาในอมมันมีหมอกหลายเนาะทุกคนเนาะนี่ทุกคนสังเกตเห็นหมอกเมฆเนาะลงมาจูก,กับเทือกเขาเลยอันก็ทีเป็นเส้นทางนน้อยเนาะที่เขาจาขึ้นไปหาสวนเขาเจะอยู่ทึงผู้เนี่ยมันก็ทีมีสวนกับฟอกกาแฟาหลายเนาะแถวนี้เนาะ ส่วนกาแฟส่วนมันต้นเรือมันสับปะหลังเนาะตอนนี้รัดเลยก็ทีมงานได้ยืนอยู่ที่อาหารในน้อยของพอเท้านวดเนาะพอเทา้เทานวดขาวเพิ่นเชิญเข้ามาหานเพิ่นแถนนี้ก็สิเป็นบัรด,ดาบอนนั่งเน,ะนาะบอนนั่งจิบกาแฟจิบเย็นเย็นเบียร์เย็นเย็นทุกคนเลยนี่บันดานักท่องเที่ยวเข้ามาหลายเนาะแค่น,นั้นบอกไปเที่ยวไปเลยไนดะ้ตอนนี้เวลาประมาณ สิบหกโมงเนาะหรือวสี่โมงตะแลงนะสี่โมงเย็นเนาะทุกคนเนาะภาพบรรยากาศสวยงามต้นไม้ใบหญ้าอันนี้เป็นต้นไม้ลา่าทุกคนนี่ต้นไมู้่ลเพิ่อปลูกต้นไม้ลา่าสวยอย่างนี้โอ้คางลมุมเขาเส้นนี่นันไห้ทุกคนเลยมันเป็นเพื่อนเขาเจ้าเนาะเพื่อนหรือว่ามูบ้านน้อยๆแห่งหนึ่งเนาะชื่อว่ามูบ้านอย่างกระบูเนาะอยู่คางลุมเนาะบอกเขาเจ้าตังเรียกกับแขมสายน้ำน้อยๆสายนี้ เสียดายนอนรับได้มาค่ำน่ดหนึ่งเนาะคอมเมนต์มาตอนกระวเวนที่เห็นวิวงามกว่นนี้ทุกคนเลยพอตอนนี้มันเมฆหมอกในหลายคล้ายๆกับฝนสะตกเนาะตอนนี้เดือนเมษาเนาะเดือนเมษายนภาษาไทยนะภาษาลาวก็เดือนเมษาหรือว่าเดือนสีเรดูหนาฮอนเนาะตอนอยู่ลาวเนาะอากาศฮอน้อนทุกคนเลยเดดก็กระจ่างแจงขนาดเลยพอะมาฮอดเขตนี้ถือว่าแจงเดดบเห็นเลยเนาะทุกคนเนาะ คนสิเป็นได้เมฆหมอกมืดคึบคล้ายๆกับฝนสิตกนะแต่ว่าฝนบ่ตกทุกคนเลยจุดนั้นก็สิเป็นน้ำตกตาตะทุกคนเห็นด้วยจุดนั้นก็สิเป็นเครื่องไฟฟ้าเดี๋ยวรับซุ้มเข้าไปได้นี่มันสิเป็นเครื่องไฟฟ้าน้ำตกขนาดกลางเนาะอาศัยน้ำตกลงมาถึงทงคู่อแหละเส้นทางนี้มันก็จะไปจนหอดบอนนั่นนะเพื่อนจักนะเือนจักของงันเครื่องไฟฟ้าทุกคนนะมันสิเป็นเส้นทางเห็นบ่อเกี่ยวไปตามนี้ ล้วก็ไปออกเดู่ทั้งรุ่มเพื่แหละคน,นเลยเจลไปออกเดู่มันมีเส้นทางเข้าได้กับเส้นทางเลขที่เก่าเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในหามเพล่นเนาะตอนนี้แขกบ่ท่านได้ม่าเนาะมันเป็นเขตของเมืองฮงหัวแขวงกวกที่ ของเวียดนามเนาะทุกคนนะาะจ้างนี่ไปทะเลก็อีกประมาณน่าจะหกสิบหกสิบเลยห้าสิบนี่แหละประมาณนะั้นเมื่อกี้คิดว่าน่าจะประมาณเจ็ดสิบแต่บ๊ทหอดของจริงน่าจะประมาณห้าสิบห้าสิบหกสิบกสิบหอดเลยทุกคนเลยถามเพระเท่นวดนะรา,าใักลกลแล้วนะะแต่ว่าลัดเองก็ยังไม่ทันในหอดจากเธอทะเลเนาะเดี๋ยวมีโอกาสที่พาทุกคนไปบึงเนาะม่น้ำทะเลคิดว่าจะเป็นช่วงฤดูเทศกาลบุญทะเลนะ พขาทุกๆปีเขาจะจัดเนาะอยู่ที่ทะเลเวียดนามกาบาสิไปให้ได้เนาะว่าเงเพลไม่หลายปีแล้วยังบบได้ไปจักเชอรอโซเบิรงปีนี้สีได้ไปอยู่บ่เดี๋ยวรับสิพาทุกคนขึ้นไปอ่าสัเนาะมันสิเป็นสองสั้นเนี่ยทุกคนอาหามเพิ่นก็ได้บรรยากาศค่ะอะไรทุกคนไม่คอฟฟี่เนาะผูยใ่ที่ก่ายมาที่ก่ายมาทั้งนี้เนาะก็สิไปดงห่ามาเวานี่ก็ะไดเนาะมาเวฮานเพื่อก็ะไดเานาะทุกคนเนาะ อ่ากับเพื่อนยินดีให้บริการเนาะตอนทำพี่สาวสาวขายกาแฟบ่ากำงามเลยทุกคนกคนี่รูปสองสามคนเนาะอันนี้เห็นวิวคักเนาะนี่อ่อนสุดยอดเลยเสียที่น้อยหนึ่งเนาะ<อ>เป็นเมฆเป็นหมอก กระจ่จางแจ้งขนาดระดัวบวิวนี่สวยงามเด่นนี่ตอนนี้หลัก็ได้ขึ้นมาจุดสูงที่สุดเนาะของฮานเพิ่นไม่คอฟฟี่และแถวนี้เขาเจ้ากําลังสีฟางเนาะกําลังว่างแผนว่างอย่างนี้ผมน่านจะเป็นน่ากินดื้อเนาะคอฟฟี่ความยังนี่นแหละคนน่ะไปได้มีโอกาสกับมาเวเนาะจิบเบียร์เย็นๆอยู่นี่แคมป์เส้นทางเลขที่เก่าเนาะก่อนสีมุงนาสู่ดงฮ่า เดี๋ยวแผนกล้องไว้ให้เบิ้งเส้นทางเนาะเส้นทางดีเทเก,กาอยู่ข้างลุ่มเนาะเส้นทางเลขทกคีเก,กาอยู่ข้างลุ่มเห็นบอกรถไก่ตายมาเพราะว่าที่เป็นผู้ผารลายแถวนี้ตอนนี้ร้านเลยที่มั่งก็ได้สร่างเมนูกุ้งเนาะกุ้งทะเลเนาะบูฮวาซีแล้วแล้วหรืยรยรยอยังเนาะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังลงไปซิมอาหารทะเลเนะาะจะของทานพนเอิญมาบอกว่าอ่าแล้วแล้วเป็นเมนูกุ้งนะสั่งมาหมูอดซีเป็นอะไรเนะาะตุลซาตน้าตาลุงนวดจนจัดให้เต็มที่วันนี้เนาะนี่กับอา่าสาวเสิร์ฟเ,เพลนมี่วูมง,งามๆนี่งามบ่าสาวเสิร์ฟเอเาเอาความเล่าระดับ่น้องหมูคำเล่าบ่หมูคำเล่าเลยมีจัดเนะาะ มืดตึบเลยนี่ทุกคนอาหารทะเลเฮาเป็นเมนูกุ้งเนาะกุ้งทะเลเนาะทุกคนเนาะตั้งต้มไปประมาณสามสิบนาทีเนาะทุกคนเนาะกำลังมาเนาะมาเด้อทุกคนเด้อมากินอาหารทะเลํากันมากับสิเป็นสุดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะมีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มแบบนี้เลยทุกคนเลยกระเจ้าจัดมาเนาะก็มีผักแกมเนาะผักแกมผักกาบนะ อาหารทะเลเพิ่นกุ้งในเขินมากุ้งลวกกุ้งต้มนะนี่เมนูเพิ่นก็มาเสิร์ฟตื้อมีน้องมอกี้เนาะก็เป็นผักบงไฟแดงไฟดำนาอทุกคนแล้วก็ซีมีเข้าน่อเข้าสไตล์เวียดน่นเข้าจ้าวเวียดนามเนาะสายผูินกบำลาน้อยเพิ่นตอนนี้นี่อันนี้ลานหญ่เนี่ยนี่คนมาเพิ่มมันเดี๋ยวเป็นต้มเนาะ ต้มสไตล์เวียนดนามนะทีมงานเขาจัดการทางนั้นเกือบเบิดเลยเนาะยังโบยิมเอามาเพิ่มอีกปลาชินมันขาดเลยคือจินแซลมอนเลยนี่โอ้ท่ากลางาวิวธรรมาตาดภูเขาเนาะด้วยภูหลวงสวยงามเลยทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สี่สิบุดเพียงเท่านี้น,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 นะพอดเนาะเดี๋ยวติดตามการเดินทางของรัฐและทีมงานเนะาะวันนี้รัฐและทีมงานที่ไปทางใดต่อเนาะหลังจากหอกแจกฮานันไมโครฟี่อันนี้เนาะ ังจากอ่อกาจารหาลกโนวดในี่รับเลยทีมงานชิ่ไปทางใดเนาะที่ตามการเดินทางของพวกเราได้เลยเนาะทุกคนเนาะอีพีสัดไปเนาะสำหรับอีพีนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้อส่งของปอบปุ๊บคนหากินเนาะนพานป่าเนี่ยมือหน้าพุทธิปหารยิงหมูป่าอีบอยอกพุทธิปหาการหนูเนาะบอกกันว่านะพุทธิผ้าบาราไประหารกาญูเนาะทุกคนเนาะไปกานูก็บยามกับดักหนูแหละที่ใดหรือบ่อเนาะต่ว่าเมือนี้ ป่ากันมาเวียดนามก็เนาะเขาป่าเขาดงหลายเลยไปบ้านนอกก็น่าหลายเนาะพาทุกคนเข้าในเมืองแบบนี้เนาะมาตางประเทศเอ้พี่ใหม่พี่ใหม่ก็ต้องได้เข้าในเมืองแล้วพี่ใหม่เป็นเข้าป่ากับได้อีกนงเอาเอาทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอทัดไปเนาะอีพีทัดไปเนาะนี่ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะสำหรับอีพีนี้ลุงโนดมาเสื้อฟอาหารอะไรเพิ่งกันย่างกลับแล้วเนาะหนึ่งสอง